สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับก็จะเป็น reaction กับ Anime ดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ใน อี พี ที่ ยี่สิบสองนั่นเองก็เมื่อหลังจาก อี พี ที่แล้วเนาะก็ยังต้องอยู่ที่เผ่าพงไพต่อไปอีกหนึ่งปีเพราะเขาบอกว่าให้อยู่เพื่อให้มันลบกลิ่นอายไปก่อนอะไรอย่างนี้แต่เราก็เข้าใจว่าน่าจะให้อยู่เพื่อเป็นเป้าล่อหรือเปล่า
อืม อืม
อืม
<laughs> เนาะนะครับ
ให้เป็นคนช่วย
เออประมาณนั้นนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อผมกับ reaction ของตัวเรื่องนี้ใน อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะครับ
ทั้งสองพักผ่อนกันที่นี่เถอะ
ที่นี่เหรอ
โอ้
โอ้
กระทืบทีเดียวบ้านมาเลย
นึกว่าเลดี้โก
อุ้ยบ้านสวยเนาะ
ว้าว เออท่านลุยยวนตบะท่านระดับไหนกันแน่
ระดับเจ็ด พวกเราเหมือนกัน
เออเออฮะ
จริงหรือเปล่า
อ้าว
เอา
มาเฉย
ผู้อาวุโสใหญ่สั่งให้ข้ามาส่งศิลาแห่งชีวิตให้พวกท่าน
อ๋อนี่ที่ตกลงกันไว้
อ๋อที่บอกให้สามเม็ด
ว้าว
ศิลาแห่งชีวิต
ศิลาแห่งชีวิต
เชื่ออะไรได้บ้างวะเนี่ย
ว้าว
กลิ่นอายแห่งชีวิตช่างบริสุทธิ์ หากศึกษาอย่างละเอียดระหว่างฝึกตบะต้องเกิดประโยชน์กับเรามากแน่
อืมเอ๊ะ จะรบกวนผู้อาวุโสลุยอิงหรือไม่ให้ช่วยนำศิลาแห่งชีวิตระดับเทวาสองชิ้นนี้กลับไปให้ผู้อาวุโสใหญ่ณเมืองสายฟ้าด้วย
เรื่องนี้ง่ายมาก
ฉะนั้นก็รบกวนด้วย เฮ้ย ช่างเป็นคนที่สุขุมซะจริง
ไว้ใจง่ายจัง
แตกต่างกับเจ้าที่แสร้งทำเป็นสุขุมหนักแน่นน่ะฮะ
ไม่รู้จักโต
นี่ อย่างไรเราก็ร่วมไปร่วมตายกันมาหลายครั้งนะ คราวหลังเจ้าอย่าขัดข้าได้ไหม
ได้
จริงเหรอ
พี่ใหญ่
ทางเดินขึ้นหน้าถลายมากเลย
เหตุใดให้พวกเขาอยู่ต่ออีกหนึ่งปีล่ะ
นี่ไงนี่ไง
อืม
ราชินีทับทิมนั่นก็ไม่มีวิธีที่จะเก็บลมหายใจเอาไว้ได้
ในเมื่อราชินีทับทิมสูญเสียหัวใจไปแล้ว
อืม
จะไม่ยอมรามือเป็นแน่ แม้จะไม่รู้ว่าสิ่งที่หนุ่มน้อยสองคนนั้นครอบครองคือไข่มุกเจ็ดเทวาชิ้นใด
ว้า ว โอ้
แต่ก็เป็นคนที่โชคชะตาคัดเลือก เก็บพวกเขาไว้ เพราะอยากยืมเวสสัตราของไข่มุกเจ็ดเทวาใช้เวลาหนึ่งปีทำลายหัวใจของราชินีทับทิม
อ่า
เมื่อไม่มีหัวใจ ราชินีทับทิมก็จะไม่อาจทะลวงสู่ขั้นมหาเทวาสวรรค์ได้ภายในพันปี จะคุ้มครองเผ่าเราสงบสุขไปพันปี
ก็คือเหตุผลนี้
พี่ใหญ่ ในเมื่อเด็กหนุ่มสองคนนั้นเป็นมนุษย์ แล้วพวกเราจะ
อะไรจะฆ่าเหรอ เห็นทำท่านี้รู้เลย ไม่ตอบด้วย
พลังแห่งชีวิตจะดูแลเพียงจิตใจที่ดีงามเท่านั้น ความคิดที่ชั่วร้ายทำให้โชคชะตากลายเป็นความเลือดเย็น บรรพบุรุษบอกข้าว่า ทุกชีวิตที่ถูกเลือกโดยไข่มุกเจ็ดเทวาล้วนเป็นผู้ที่โชคชะตาคอยดูแล มิอาจพูดโซเล และยิ่งไม่อาจทำบุญบาป
ขอรับ
หวังว่าจะดีไปตลอดนะ
คือแบบว่าสอนลูกน้องว่า อย่าเยอะ แค่นี้เขาก็ช่วยเราเยอะแล้ว
มึงปลอดภัยก็ดีแล้ว
กลัวหัวหดอยู่ในเกาะฟ้าครามสินะ ข้าอยากจะรู้นักว่า พวกเจ้าจะซ่อนได้อีกนานแค่ไหน
พร้อมแล้วพร้อมบิน
ก่อนข้าจะทะลวงสู่ขั้นมหาเทวาสวรรค์ไม่ควรเปิดศึกกับเผ่าพงไพรซึ่งหน้า บนเกาะฟ้าคราม ไม่ได้ง่ายดังท่อนไม้แก่สามท่อนนั้น วางใจเถอะขอแค่หัวใจยังอยู่ที่ตัวพวกมัน พวกมันก็ไม่มีวันหนีไปได้
เจ้าคิดว่าราชินีทับทิมนั่นจะจับตาดูเราไม่ปล่อยหรือไม่ แล้วก็ไข่มุกอัศจรรย์จะแย่งหัวใจไปเพื่ออะไร
ในเมื่อมันต้องการ ก็คงมีเหตุผลอยู่
เอ๊ะงั้นจะเล่นงานคนอื่นไม่สนชีวิตไม่ได้สินั่นยอดฝีมือระดับสิบเอ็ดเชียวนะระดับสิบเอ็ดนะ
จะว่าไปแค่เผ่าพงไพร มีขั้นเทวาจันทราระดับสิบเอ็ดสามคน และขั้นเทวาดาราระดับสิบขึ้นไปอีกสิบคน แต่เผ่ามนุษย์เรานั้น ต่อให้รวมกันทั้งสามอาณาจักร
เฮ้ย อย่าพูดถึงยอดฝีมือขั้นสุดพวกนั้นเลยแม้แต่ลุยยวนที่เป็นเผ่ามนุษย์ ก็ถึงระดับเจ็ดเหมือนกับเรานะ พวกเรายังไม่เก่งกันจริง
ๆอืมแต่ก็ อย่าดูถูกตัวเองมากเกินไป เรามีมิติไร้เทียมทาน อยู่เกาะฟ้าครามหนึ่งปีเท่ากับมีเวลาบำเพ็ญตบะสามปี รวมกับประสบการณ์ที่ได้ในช่วงนี้ จะต้องบรรลุได้แน่
จริงด้วยมิติไร้เทียมทานเรารีบเข้าไปกันเร็วไม่แน่หัวใจอาจอยู่ข้างในนั้นนะ ผู้อาวุโสหลานฉง ผู้อาวุโสฝ่าชู
มิติ
เอ๋ ไปไหนกันน่ะผู้อาวุโสฝ่าชู หายไปไหนกันน่ะ
บำเพ็ญตบะเถอะ
อ๋อ
อะไรวะ พลังเหรอ
ที่
จำชื่อไม่ได้แล้ว
พั่ว พั่วอะไรเนี่ย
เป็นอย่างไร
ยังไม่แน่ใจจุดประสงค์ที่เผ่ามารมาอาณาจักรปีศาจแต่ผู้ที่เคลื่อนไหวล้วนเป็นเผ่ามารระดับสูงคงไม่ใช่แผนการเล็กๆ
เผ่ามังกรทะเลก็มีการเคลื่อนไหวผิดปกติและศึกใหญ่ของขั้นเทวาจันทราสี่คนเมื่อครึ่งปีก่อนจากทะเลมรกตแห่งชีวิต เจ็ดทะเลหกอาณาจักรจะเกิดสงครามนองเลือดขึ้นจริงๆแล้ว
ใช่แล้ว แต่จากพลังของเราในตอนนี้ยังแกร่งไม่พอ เราต้องการพันธมิตรไข่มุกเจ็ดเทวา ข้ามีลางสังหรณ์อันแรงกล้า ว่าวันนั้นจะมาถึงแล้ว
โอ้ดอกบานเต็มเลย บำเพ็ญด้วย อ๋อส่งมาแล้ว บรรลุเปล่า
เฮ้ย
โอ้
ไงแล้วมีข้างใน
ย เออเออตกใจ โอ้ เออ
โอ้
ระดับแปด
ระดับแปดนั่นไง
แบบแปดแล้ว เอา
test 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 แล้ว
โอ้โห ต่อยสู้เลย
ลี่ยวนตบะของท่านเลื่อนช้ายิ่งนักดูท่าจะสู้ข้าไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่เสียแรงที่ข้าฝึกมาสามปี
สามปีเหรอ
โง่เง่า
เจ้า ขี้เกียจจะเสวนาด้วยชิ เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวทะเลาะกันเหรอ
เออ เราออกมาคือโชว์เลยงง
คือรียนคืออย่างงี้อ่ะฮะฮะฮะ
เอออะไรวะอยู่ดีก็มา <laughs> จะมาต่อยกูแล้วอะไรวะ
รู้แหละ รู้ว่าจะเทสแต่บอกหน่อย
เออบอกหน่อย
ไม่รู้จักโต
เฮ้ย เจ้ายังมีหน้ามาว่าข้าเจ้าก็อยากได้อยากมีไม่ใช่เหรอ ฮะ
เฮ้ย
เอา
เอ๋ ดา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 
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
นี่
ข้าไปส่งพวกท่านกลับดีกว่า
ครบกำหนดเร็วยิ่งนักอะ
อืมผ่านมาหนึ่งปีแล้ว
ฮะ
เราผู้อาวุโสต่างบำเพ็ญตบะ
อย่างไว
ทะเลครามไร้สิ้นสุดเหมือนไม่การเปลี่ยนแปลง ไม่ควรจะชักช้ายิ่งเร็วยิ่งดี
เอ๊ะอ๋อ ผู้อาวุโสลี่ยวนผู้อาวุโสลี่ยวน
ท่านลี่ยวนจะกลับไปสามอาณาจักรเผ่ามนุษย์หรือไม่
ข้าไม่รู้ อาจจะกระมัง
หากวันหนึ่งเผ่ามนุษย์ต้องการท่านน่ะ
ข้าไม่รู้เผ่าพงไพรให้ทุกอย่างกับข้า รวมถึงไข่มุกเจ็ดเทวา
ท่านเคยคิดหรือไม่ว่าไข่มุกเจ็ดเทวาที่แท้มีเพียงเผ่ามนุษย์อย่างเราที่ใช้ได้ เอ๊ะ ท่านรู้หรือไม่ว่าที่มาของไข่มุกเจ็ดเทวาคือ
ไข่มุกเจ็ดเทวาไม่ใช่เวทสตราที่ปีศาจสองเผ่าร่วมสร้างกับทุกเผ่าในดาวมนตราครามเหรอ
อาจจะใช่
แดนแห่งชีวิตเป็นเกราะป้องกันของที่นี่กับโลกภายนอก ถึงเป็นบรรพบุรุษแห่งต้นไม้ก็รับรู้ถึงกลิ่นอายของที่นี่ไม่ได้ พวกท่านมีสิ่งใดอยากพูดกับข้าตอนนี้พวกท่านพูดได้แล้ว
<laughs> เออ เออเจ้าพูดดีกว่า
ท่านลี่ยวน แม้ตัวท่านจะอยู่ที่เกาะฟ้าครามแต่เชื่อว่าท่านคงรู้สถานการณ์ในเผ่าเราบนโลกใบนี้เนี่ยมนุษย์อย่างเราจำเป็นต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด ไข่มุกเจ็ดเทวาอาจเป็นโอกาสเดียวที่มนุษย์จะสืบเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ แม้เผ่าพงไพรจะเลี้ยงดูท่านมาแต่ในกายของท่านอย่างไรซะก็มีสายเลือดของมนุษย์อยู่ พวกเราหวังว่ายามเผ่ามนุษย์เผชิญหน้ากับความเป็นความตายท่านจะมาเป็นสมาชิกคนหนึ่งของเรา
นะ
พวกท่านเหรอ หรือไม่ได้มีเพียงพวกท่านสองคน
แน่นอนไม่ได้มีเพียงพวกเรายังมีพันธมิตรคนอื่นอาณาจักรปีศาจเห็นสามอาณาจักรเราเป็นเมืองขึ้นกับสวนดอกไม้ เผ่ามันกับเผ่าอสูรที่มาจากภายนอกยิ่งไม่เห็นเราเป็นศัตรูไปใหญ่ อาณาจักรปีศาจจะทำศึกใหญ่กับอาณาจักรมารและอสูร ถึงยามนั้นแล้วเผ่ามนุษย์เราจะถูกโยงไปพัวพัน ให้เผชิญกับความเป็นความตาย
ข้ามีสายเลือดเผ่ามนุษย์อยู่ก็จริงแต่ข้าเป็นคนของทะเลมรกตแห่งชีวิตทุกสิ่งที่ข้ามีล้วนมาจากเผ่าพงไพร เผ่าพงไพรให้ข้าทำสิ่งใดข้าก็จะทำสิ่งนั้น
ก็คือรอ
นี่ท่าน
อย่า
รอคำสั่ง
เราเคารพในสิ่งที่ท่านเลือก เราให้ตบะท่านถึงระดับเก้าและออกจากที่นี่ได้แล้ว สามอาณาจักรเผ่ามนุษย์ยินดีต้อนรับท่านเสมอ
ก็เอาไว้ให้คีส
ให้ทางเลือก
ข้าขอส่งพวกท่านไว้เท่านี้เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณมาก ในช่วงที่ผ่านมาที่ท่านดูแลเรามาเสมอ
อืม ใช่ สหายเช่นท่านเรายอมรับแล้ว
อืม
สหายแล้ว
ดูแลตัวเองด้วยสหายของข้า
ลุยยวนสิ่งที่เราครอบครองคือไข่มุกอัศจรรย์ของไข่มุกเจ็ดเทวา
ไข่มุกเจ็ดเทวาของข้า นามว่าช้างชง
สามชุด
เขามีเหมือนกัน
มีเหมือนกันใช่โอ้ย ติดบูธว่ะในตัด
เป็นในตัด เออ
ซิ่ง วู้ฮู้ฝันอะไรรู้สึกถึงหรือไม่นี่เรียกว่าความเร็วและความตื่นเต้นฮ่าฮ่า ว้าว
ไม่รู้จักโต
เจ้าช่างน่าเบื่อซะจริงชิ จริงสิจะว่าไปอาณาจักรปีศาจจะราบรื่นหรือไม่รู้สึกมีลางสังหรณ์ที่ไม่ดีตลอดเลย แต่คนมีพรสวรรค์เช่นข้าจะไปที่ใดก็ถูกกำหนดให้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นเสมอ
มาแน่
ทะลวงถึงระดับแปด พลังที่มาจากการพินิจอย่างลึกซึ้งก็ก้าวหน้าขึ้นอีกขั้นแล้ว
เฮ้ย ข้าว่านะกว่าเราจะหลุดออกมาจากราชินีทับทิมได้ก็ควรไปท่องอาณาจักรมารให้มีความสุขหน่อยเหตุใดเจ้า ฮะ แย่แล้ว
อะไร
เฮ้ย
อุ้ย อะไรอะ
โดนโจมตี
วาย
เออแม่มาไง
เออ
มาไงก่อน
ไม่ออกมายังไงวะหรือว่าทางเข้าถ้ำมันทะลุใต้ทะเลหรือเปล่า
เออแบบถ้ำอาจจะใหญ่ทะลุแบบผ่านทะเลได้อะไรอย่างงี้
เออ อาจจะออกไอผ่านรูเผ่าพงไพไม่ได้ก็เลยออกทางทะเลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็แอบคิดอยู่แต่ว่าแล้วถ้าเกิดสองคนออกมาแล้วแบบว่าราชินีจะยังไงใช่ไหมปรากฏไม่ให้รอนานมาเลย
เออ เออ อืม มาเลย
อืม
จะมาหัวใจของข้าคืน
นี่คือรอมาหนึ่งปีรอจังหวะนี้เออ
อืม นอนนะครับส่วนไอ้ฝั่งเผ่าพงไพก็คงคิดไปแล้วอ๋อคงไม่มีอะไรแล้วมั้ง
เออ
เออว่าแบบเหมือนเราก็หลอกให้เขาอยู่หนึ่งปีเพื่อที่จะแบบว่ารอ
เออ
เออ
ดูว่าไอ้
หัวใจอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไอ้นั่นมันจะแบบว่า หายหรือเปล่าอะไรเงี้ยปรากฏก็ไม่รู้ยังไงพอออกมาปุ๊บราชินีก็จัดการเลย
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าไอ้หนึ่งปีที่อยู่เนี่ยสรุปแล้วหัวใจมันสลายไปหรือยังหรือ
เออ
อืม
อะไร
หรือยังไงเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือว่านับลี่ยวนนี่เป็นสหายแล้วก็ให้ลี่ยวนตัดสินใจเมื่อถึงอันดับเก้าก็มานะ
อืม ถ้าแบบว่า
อืมมาช่วยกัน
มาได้
เอออยากช่วยก็แบบว่า
หน่อยอะไรอย่างนี้
เออ
เออมาอะไรอย่างเงี้ย
เออลี่ยวนก็โอเคเดี๋ยวขอเก็บไปตัดสินใจก่อนละกันตอนนี้ก็ยังอยากอยู่กับเผ่าพงไพไปก่อนอะไรอย่างงี้เนาะนะครับอ่ะก็เดี๋ยวไปรอดูกันต่อละกันว่าใน
อืม
อี พี หน้าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับ Anime ดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ใน อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากให้ทาง IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ